สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ทุกคน ลม ตอนนี้ลมเย็นมากนะครับทุกคนนี่มาแล้วเตะมาแล้วอึ๊บโอ้โห เตะแรงด้วย อึ๊บ
ไปใช่ไหม จบแล้วพี่
เนี่ยมาก่อน
อยู่ตรงไหนครับไม่เห็นเลยพี่ อยู่ที่นี่ครับ อยู่หน้าสนามข้างหอครับ เนี่ยสนามแรกก็เดินไปแล้วสนามแรก ไปถูกที่มาน่าจะถูกเลย
เตะไหน เอาวางเตะ
พอมาถึงแล้วเราจุด
<laughs> โอ้โหประตูคู่ประตูคู่
เดี๋ยว โลผิดว่ะ ส่งโลผิดให้เขาอะ เครื่องเสียง ไม่ไกล22
ตอนนี้คน เริ่มทยอยมานะครับทุกคน ตอนนี้รอเวลาแล้วฮะรอเวลา สักครู่หนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มาดูเด็กๆแล้วก็บอสเตะบอลกันก่อนนะครับ
พี่ป๊อปมันอยู่ใกล้ๆกันอีกสนามหนึ่งประมาณ20 นาทีผมส่งให้พี่ใหม่อันนี้ คนจะไปคนไปอีกเยอะ อ่ะ ทันพี่ ผมส่งไปแล้ว
สวัสดีครับทุกคนอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดกันด้วยนะครับ ชมไลฟ์ได้ที่นี่เลยนะครับที่บอสปักหมุดไว้นะทุกคน อ่าฮะ <laughs> อือหือ <laughs> เพิ่งตั้งอ่ะบอส <laughs> เพิ่งตั้ง
ถ้าหนูไม่ทันหนูก็เหยียบไว้อย่างนี้ก่อนแล้วหนูค่อยเตะ เอาแรงๆใช่ไหม
สวัสดีครับทุกคนอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดกันด้วยนะครับ ช่วงนี้มาวอร์มแข้งวอร์มขาก่อนนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
โอ้ขอให้บรรยากาศแบบนี้นะขอให้ลง
มันเย็นเย็นงี้เนี่ย ช่วงเย็น
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ